รัฐบาลไทยพร้อมไหมคะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกพยสองห้าหกสี่ นะคะ งวดประจำวันที่สองห้าหกสี่ แบบนึงแบบนึงคนดูไม่ถึงสามพันหรอแม่ดูปิดไลน์ด้วยนะดูปิดไลน์ด้วยนะคุณไม่รู้ คนดูไม่ถึงสามพันดูปิดไลน์นะเอาจริงๆไอ้สวัสดีคุณแม่ตอกแตกด้วยค่ะ คุณแม่ตอกแตกเลิศนะเอาจริงๆแม่ตอกแตกเลิศนะคะแม่ตอกแตกนี่ปังสุดเพราะว่าเรา เราเรียกเราตรงกันแล้วเราก็ปังกันมาหลายงวดติดกันแล้ว นะคะอ่ะทุกคนค่ะสวัสดีทุกท่านด้วยนะคะใครเข้ามาแล้วขอคนละสามแชร์กดไลค์กดถูกใจกดหัวใจขึ้นมาค่ะแพทริกบอกว่าอยากเจอพี่บอลนะคะ อยากเจอพี่บอลนะคะอยากเจอพี่บอลหรือพี่ยีนค่ะแพทริกนะคะอยากเจอพี่ยีนใช่ไหมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเจอพี่ยีน
อืม
นะคะวันไหน นะคะอ่ะทุกคนค่ะทุกคนมาพร้อมไหม พร้อมไหม สามพันคนและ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  ชอบแม่ตอกแตกและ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 ค่ะอันนี้ต้องเป็นลิขสิทธิ์ของแม่ตอกแตกแล้วนะว่าลูกสาวขออนุญาตนะคะอนุญาตบอกนิดนึงเออคุณย่าอ่า ลูกสาวขออนุญาตแบบว่า ทำนิดนึงนะคะคุณแม่นะคะคุณแม่อย่าอย่าฟ้องหนูนะ <laughs> ว่าคุณแม่อย่าฟ้องหนูนะคะตอนนี้ไม่ไม่พอใจกับนี้เลยอะทำไมมันไม่ปังเลยอะแป๊บนึงนะ มันมีแค่นี้หรอ อย่างเงี้ยหรอไม่ได้นะ
อันนี้รายการล่าท้าผีวะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้นะแบบเนี้ยมันไม่สว่างอะ ไม่สว่างอะ เบิ้งผุนลา ผุนลามาสายตาน้องแน่ แป๊บนึงนะขอบพระคุณแม่พิสมัยค่ะอีกเจ็ดสิบห้าดวงขอบพระคุณค่ะอุ้ยตอนนี้ดาวเป็นพันดวงนัด
ต้องยอมแล้วค่ะ
นัดเราเราไปเราไปเลขดาวกันไหมเล่นๆค่ะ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  ไปเลยค่ะนะคะคุณแม่เลิศสุดนะคะคุณแม่อย่าฟ้องหนูนะสามอุ้ยอ๋อโอเคสามพันคนแล้วเนาะโอเคนะคุณแม่คุณแม่รออยู่เนี่ยสามพันสามร้อยคนดูมา ฟ้องค่ะแม่ห้ามฟ้องหนูนะ <laughs> แม่แม่ต้องแต่ห้ามฟ้องหนูนะคะเออนะคะอ่ะรัฐบาลไทยงวดนี้นะคะชอบ ชอบ ชอบนะคะคุณแม่ขาชอบไหมใครชอบบ้างใครชอบบ้างคะ ใครชอบเลขนี้บ้าง ให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะทุกคนนะไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะจะบอกว่า ไลฟ์สดเจ๊บอลนะคะไม่มีการปักหมุดเว็บพนันนะคะย้ำก่อนนะคะว่าไม่มีการปักหมุดเว็บพนันนะคะและและค่ะและและค่ะและและค่ะฟันค่ะฟันค่ะนะคะขอบพระคุณแม่วลดีค่ะเจ็ดสิบห้าดวงจ้าขอบคุณค่ะคุณแม่ สุทธาสินีอีกเจ็ดสิบห้าดวงค่ะอุ้ยลดเลขตรงกันค่ะวันนี้ว้าวคุณแม่ตกแตกเออคุณแม่บอกว่าเลขตรงกันอีกแล้วรวยอีกแล้วนะคะเลขตรงกันนี่คือรวยคือเข้าทุกงวดงงมาก นะคะสวัสดีนะคะสวัสดีค่ะคุณแม่ค่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละสามแชร์นะสำหรับคนที่เข้ามาใหม่นะคะหนูขอให้คนละสามแชร์พอค่ะนะคะที่หนูเป็นแนวทางนี้งวดนี้สี่งวดติดแล้วนะคะทุกคนค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สี่งวดติดแล้วนะคะตั้งแต่เก้าสามห้านะคะหนูให้เจ็ดสามห้าออกสามห้าห้าสามหนูตัดเลขแบบนี้เลขหนูน้อยแบบนี้ตลอดนะคะหนูน้อยแบบนี้ตั้งแต่หนูตั้งแต่หนูตัดเลขอะแม่แล้วเลขหนูเข้าดีมากนะคะเลขหนูเข้าจริงๆนะคะไม่ไม่ไม่ที่แบบว่า เขาเรียกว่าไงมันก็เป็นแนวทางอะแม่มันเป็นแนวทางอะ สวัสดีน้องมอลลี่ค่ะสวัสดีค่ะอ่ะทุกคน สามพันแปดร้อย คนดูนะคะวันนี้คนดูไม่ถึง ห้าพัน หนอเสียใจอ่ะ แต่ไม่เป็นไรหรอก สามพันเก้าร้อย ละนะคะ สี่พัน ก็ยังดีนะคะงวดนี้ชอบเนี้ยแม่ใครชอบบ้างใครชอบบ้างชอบส่วนตัวนะคะคือเลขห้านะคือเลขห้า ใช่ไหมมันเรียกว่าไงนะ
ถูกแล้ว
ฟิบหรือไฟเย้ยฟิบเหรอ
ให้ยัง
ไฟถูกแล้ว
ไฟ one two three four five
ไป
ไฟ
five
ชู
ไม่มันต้องเป็น five
เออ
ควายควิดสองค่ะ
ไป
แม่ควายควิดสองค่ะควายมีเขาคือสอง
สี่พันคนขอบพระคุณมากๆค่ะช่วยกันรัวหัวใจขึ้นมาช่วยกันรัวหัวใจขึ้นมา
เออ อาจารย์นะจะใบ้ให้ค่ะทุกคน
ต้องท
ขนมไทยที่จอนควายควิดมีเขาแล้วศูนย์คือเจ็บค่ะ
นะคะอ่ะชอบค่ะใครชอบตามนะใครไม่ชอบผ่านได้นะคะ สี่พันหนึ่งร้อย คนดูนะคะใครชอบตามใครไม่ชอบผ่านได้เลยให้เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะแต่จะบอกว่าเลขเจ๊บอลเนี่ยซื้อหาซื้อลอตเตอรี่เยอะมากใช่ไหมพี่ออนนะคะตอนนี้เลขเจ๊บอลเนี่ยซื้อลอตเตอรี่รู้ไหมเท่าไหร่ซื้อลอตเตอรี่สามใบห้าร้อยบาทแล้วค่ะงงมากนะคะ
เออ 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 โอ
งงมากค่ะ
้
ำเออ
นะคะอย่าเพิ่งหลับจูบเจ๊บอลค่ะไปหลับจูบหลายคูณลอตเตอรี่รูหลอดกูนค่ะนะคะอย่าเพิ่งหลับจูบเจ๊หลอดบุญค่ะ
โอ้ สี่พันกว่าคนแล้วหนึ่ง ขอกระดาษปากกาค่ะอาจารย์จะให้เลขที่บัญชีแล้วค่ะ
โอ้โอ้ นะคะอย่าเพิ่งหลับจูบเจหลอดบุญค่ะนะคะไปหลับจูบอ่าลวกพวกหลายขุยลอตเตอรี่รูปแบบแรงพุงก่อนค่ะนะคะ
เออ เออ
นะคะ
ไม่มีค่ะ
อ่ะทุกคนจ๋า
แปดหลิบสุบตลอดค่ะ
เฮ้ยถ้าเลขเจ๊บอลมานะเจ๊ออนรวยอ่ะ
เออ
เออเจ๊ออนเป็นลุยลอตเตอรี่มาเยอะแล้วเด้อ
เออ
เออ
นะคะจะบอกว่าเลขเจรอนบุญ เลขเจรอนบุญเนี่ยแม่
อ่ะแม่ฟังไม่ออกกันเหรอคะบล็อกเลยค่ะบล็อก
ไม่อั้น ไม่อั้นไม่อั้นแน่นอน งวดนี้นะ
อุ้ย
จบเขียนขึ้นมาค่ะพิมพ์ขึ้นมา
ไฟช็อตค่ะ บินเลยบินเลยค่ะ
ทีมนี่ พิมพ์ขึ้นมาเลยแม่พิมพ์ขึ้นมา <laughs> แม่ตอกแตกอย่าหัวเราะอย่าแกล้งลูกนะแม่นะแม่อย่าแกล้งลูกนะคะงวดนี้ค่ะ เลิศไม่พูดนะคะขอไม่พูดใครเห็นแล้วพิมพ์ขึ้นมา วันนี้มีสิทธิ์มาศูนย์วันนี้มีสิทธิ์มาศูนย์ชอบสุดๆคือ กับ สองศูนย์กับห้าศูนย์ วันนี้สองห้าศูนย์ <laughs> อ่ะช่วยกันรัวหัวใจขึ้นมาแม่รัวหน้าว้าวรัวหัวใจขึ้นมาค่ะรัวหน้าว้าวรัวหัวใจขึ้นมาหน่อยเร็ว คุณแม่รัวหน้าว้าวรัวหัวใจขึ้นมาหน่อยค่ะ รัวหน้าว้าวและรัวหัวใจขึ้นมาหน่อยค่ะใครชอบตามไม่ชอบผ่านนะคะใครเห็นเลขอะไรแล้วพิมพ์ขึ้นมาค่ะ งวดนี้จะต้องได้อีกแล้ววะงวดนี้จะต้องได้แก้บนหลวงพ่อโสธรอีกอาไข่หมื่นฟองอีกแล้ววะแม่ นะคะต้องแก้บนอีกแล้วว่าแม่เตรียมเงินไว้เลยค่ะหนูเตรียมเงินไว้เลยค่ะแก้บนห้าหมื่นบาทค่ะนะคะแก้บนห้าหมื่นบาทแล้วแก้ทุกงวดค่ะเลิศแม่ต้องแตกชอบไหมแม่ต้องแตกชอบจัดค่ะ สองห้าสองศูนย์ห้าศูนย์เลิศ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  เลิศนะคะเชิดใส่นะคะเลิศเชิดใส่นะคะคุณแม่ขาแล้วก็ฟาดฟาดปังๆนะ สี่พันสี่ร้อย คนดูสวัสดีจ้า ช่วยกดไลค์กดถูกใจขึ้นมาหน่อยค่ะนะคะช่วยกันกดไลค์กดถูกใจขึ้นมาหน่อยนะคะคุณแม่ขาใครนะคะย้ำก่อนนะแม่นะย้ำก่อนนะคะว่า ใครนะคะอยากเข้ากลุ่มเจ๊บอลนะคะใครอยากเข้ากลุ่มเจ๊บอลนะคะเดี๋ยวหนูจะ ให้ทำบุญ ใครอยากเข้ากลุ่มเจ๊บอล ให้ทำบุญดีกว่าเนาะให้ทำบุญกฐินดีกว่าถ้างั้นนะ เนาะนัดเนาะโอนมาเท่าไหร่ก็ได้ได้เข้ากลุ่มฟรีจบเลิศเชิดใส่ขั้นต่ำหนึ่งบาทเลิศค่ะใครอยากเข้าบ้างใครอยากเข้าบ้าง
อืม
ชอบค่ะจัดไว้ตั้งแต่วันนั้นแล้วเลิศแม่เลิศสุด เออเออเออนะคะสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ ใครชอบตามนะใครไม่ชอบผ่านนะคะสองห้าสองศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์งวดนี้ศูนย์มีสิทธิ์มาล่างนะคะสองศูนย์ห้าศูนย์มีสิทธิ์มาล่างนะคะ
อ่า
นะคะไปสับมะละกอก่อนนะโอเคแม่เดี๋ยวหนูไปเมาส์มอยในในไลฟ์สดแม่นะคะขอให้แม่ปังๆนะแม่นะขอให้แม่ปังๆเด้อพรุ่งนี้หนูมีงานกฐินนะแม่นะยังไงก็อ่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวหนูกลับบ้านไปงานกฐินนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงยังไงเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราช่วยกันค่ะ ช่วยกันค่ะขอบพระคุณแม่รัตดาเจ็ดสิบห้าดวงค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะแม่ประกาศเป็นประภาพรสวัสดีค่ะสองร้อยห้าศูนย์เอา <laughs> เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นะคะบ้านนี้มันปังนะคะชอบเจ๊ค่ะอุ้ยจริงๆอ่ะแม่ไม่ต้องชอบหนูก็ได้นะขอแค่รักหนูก็พอนะคะ
เออรอดว่ะ
แป๊บนึง